สถานีสวนหลวงร.9ค่ะกำลังจะแตะบัตรออก จากสถานี นี้คนเยอะค่ะ ได้เข้าคิว แตะบัตรออกก็สถานีนี้ค่ะเพราะมีห้างพาราไดซ์ มีห้าง Seacon square ค่ะ บรรยากาศนะคะ ผู้ใช้บริการเยอะเลย อันนี้ก็คือในห้องเจ้าหน้าที่ ที่ปฏิบัติงานนะคะ มาเที่ยวกันนะคะ MRT สายสีเหลืองสถานีสวนหลวงร.9ค่ะ บรรยากาศในสถานีสวนหลวงร.9นะคะ วันหยุดนะคะเคยมาโอ้โหเต็มเลยค่ะเต็มลานตรงนี้เลยนะคะ คนขึ้นคนลง เยอะแยะมากมายค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ Seacon square ค่ะ ผู้ใช้บริการเดินบนสกายวอล์กนะคะข้างล่างรถยนต์ก็วิ่งไป ข้างบนก็ กำลังเดินกันไปนะคะ สภาพการจราจรบนถนนศรีนครินทร์นะคะ หน้าห้างซีคอนค่ะ บรรยากาศนะคะ มีคนเดินไปมีคนเดินมา ขึ้นลิฟต์ขึ้นบันไดเลื่อนลงบันไดเลื่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ในลิฟต์ค่ะ ลิฟต์กำลังลงค่ะจากชั้น2นะคะ
ชั้นหนึ่งค่ะ
ชั้น1 แล้ว
First floor. ประตูลิฟต์กำลังเปิด ค่ะ
First floor ค่ะ
Elevator door opening. ลิฟต์กำลัง
ผู้เรียนคนอื่นๆก็กำลัง ลงมาถึงข้างล่างแล้วค่ะ เมื่อกี้เราลงมาจากลิฟต์ตัวนี้ หรือจะลงมาจากทางบันไดก็ได้นะคะ เดินเดินเดินค่ะ เดินเดินเดินนะคะกำลังจะไปที่ซีคอนค่ะ ทางเข้าค่ะ มีแท็กซี่รอให้บริการนะหน้าห้างเลยนะคะ พอเข้ามานะคะ ลงบันไดเลื่อน ใครที่ชอบ คลองถม นี่เลยค่ะ จากฝั่งโลตัสนะคะลงมา1ชั้น จะมี IT Mobile Phone คลองถม นะคะใช้ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ด้านขวามือ จะเป็นคลองถมนะคะ นั่นค่ะคลองถม นี่คือชั้นใต้ดินนะคะของ Seacon Square ค่ะ มีร้านค้าเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเราตรงไปก็จะเป็นท็อป ดองกี้ โมบายโฟน นะคะ แต่เดี๋ยวเราขึ้นข้างบน สะดวกสบายมากค่ะ แล้วมีความหลากหลายนะคะ ห้าง Seacon Square เมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมานะคะ ขึ้นแล้วก็ลงค่ะ ขึ้นมาดูค่ะว่ามีอะไรบ้าง ชั้นนี้นะคะ ชั้นใต้ดินเนี่ยค่ะที่เราลงมาเมื่อสักครู่ ก็จะเป็น IT mobile phone เยอะแยะเลย ถ้าเพื่อนๆมองหาอยู่ก็ ชั้นใต้ดิน Seacon Square เลยค่ะ เดี๋ยวตรงนี้จะมีทางลงอีกนะคะ แล้วก็มี บานาน่า ด้านหน้า จะเป็นดองกี้นะคะ ใครที่ชอบมาแวะได้ที่ Seacon Square เดี๋ยวเราขึ้นชั้นบนค่ะ จะไปดู Invent ที่ฮอลล์ชั้นหนึ่งหน่อยนะคะ รู้สึกว่าจะมีทวิภพ1855 มีการออกร้านอาหารเยอะแยะเลย อันนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็มองออกไปเห็นที่ถนนเลยนะคะ ยอดมาก จะมีป้ายโชว์นะคะว่าดองกี้ลงข้างล่าง ขึ้นข้างบนได้อีก ขึ้นมาถึงข้างบนนะคะ ก็จะมี KFC ประชาสัมพันธ์ ได้ยินเสียงดนตรีไทยนะคะ จะเป็น Invent ไทยๆนะคะ ของทวิภพ1855 นะคะ มีแมคโดนัลล์ด้วย น่าทานจัง ดูบรรยากาศนะคะ ดันกิน เพื่อนๆแวะมาเที่ยวกันนะคะ หลากหลายครบค่ะ Seacon square มาด้วยรถไฟฟ้า MRT สีเหลือง สถานีสวนหลวงร.9เลยนะคะ